สบายดีเนาะท่านผู้ชมเนาะคลิป
บ่ได้
คลิปวิดีโอนี้เนาะบ่าวบุญนำก็จะอาถ่ายให้เบิ่ง
มุก
การเป็นอยู่ของเขาเจ้าแล้วบ่าวบุญนำจะฮ้องเพลงไปนำเนาะฮ้องเสียงสดเลยพี่น้องเนาะ
โอ้มันเจ็บ
บ่าวบุญนำจะฮ้องเสียงสดเด้อ
เจ็บบ่หาเฮ็ด
อ่าเบิ่งวิถีชีวิตของเขาเจ้าแล้วก็จะเบิ่งอ่าเสียงสดนำกันเนาะอ่าลองเบิ่งเนาะเสียงสดกับเสียงที่บ่าวบุญนำได้ไปมิกนะจะแตกต่างกันจังใดเนาะอ่าไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ท่านผู้ชมเอ้ยชีวิตคนเฮาเนาะเกิดมาไอเอกไปยังไอเอกอ่าพูดไอเอกไปพุ่นแล้วเนาะ
เออ
พุ่นพูนเห็นบ่เกี่ยมเกี่ยมเครื่องไปเอามาเคาะเนาะลูกตื่นเช้ามาบ่ใส่เกิบพี่น้องเอ้ยลูกย่งก็คือกันเกี่ยมเครื่องเด้อเกี่ยมสิกลับบ้านเด้อโดยอืมเกี่ยมแล้วโดย
เอ๊ะลงแล้ว
นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตเกิดมาเนาะโชคชะตาเลือกเกิดบ่ได้พี่น้องเอ้ยจังซี่แหละเป็นคนทุกข์จนเข็ญใจซ้ำยังอาศัยไผ่ดงพงป่าโอ้น้องเหี่ยวตื่นขึ้นมาแล้วเนาะชีวิตเกิดมาโชคชะตาเลือกเกิดบ่ได้เป็นคนทุกข์จนเข็ญใจซ้ำยังอาศัยไผ่ดงพงป่าท่านผู้ชมพอบ่าวบุญนำฮ้องไปก็น้ำตาจะออกเสียงจนสั่นพี่น้องเอ้ยบ่แม่นบ่าวบุญนำเอาเสียงบ่ได้เนาะมันเข้ากับชีวิตตอนนี้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแหมชีวิตคนเฮาแท้ๆพี่น้องเอ้ยอยู่กลางดงอยู่กลางป่าพี่น้องอาศัยธรรมชาติเนาะอ่าโอเคท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบ่าวบุญนำจะฮ้องไปจนฮอดเฮือนแม่เฒ่าแพทย์เนาะชีวิตเกิดมาโชคชะตาเลือกเกิดบ่ได้เป็นคนทุกข์จนเข็ญใจซ้ำยังอาศัยไผ่ดงพงป่าศาสตร์นี้ต่ำต้อยน้อยใจในวาสนาไผเดจะมาเมตตาเห็นคุณค่าคนป่าเหล่านั้นอาศัยป่าเขาภูมิลำเนาแห่งนี้มานานกินเผือกมันเป็นอาหารเพื่อช่วยประทังชีวิตวันวันจะมีภัยเห็นแสนลำเค็ญทรมานฝนตกห่ำเปื้อนกายหนาวสั่นหลังคาบ้านห่มไม้คือเฮือน เอาแสงเดือนเป็นเพื่อนส่องทาง ยามเหงาอ้างว้างเอาเสียงนางสนีเป็นเพื่อน เอาใบตองเป็นที่นอนห้องกายเปื้อน เอานกกาเป็นเพื่อน เหมือนเฮาบ่มีความหมาย ต้องอดสู้ทน เมื่อเป็นคนซื่อสาเกินไป นอนดินแม้นกินยอดไม้ จำใจเฮาจนทนหิวบ่ได้ วอนผู้ใจบุญช่วยเกื้อกูลคนจนยากให้ ขอเพียงมีผ้าห่มกาย แบ่งปันให้ สาวเผ่าตองเหลือง น้ำตาจะตกเลยพี่น้องเอ้ย ต่ำหัวใจบ่าวบุญนำเป็นบาดเป็นบาดเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีบ่มีไผมาสัมผัสบ่มีไผฮู้ดอกพี่น้องเอ้ยพุ่นนำมาแล้วเนาะ ลูกเอ้ยมาเฮ็ดเด้อ โอ้ยย่างโยดโยดมาลูกสาวข้อยนี่ก็ได้ไหม เอาแสงเดือนเป็นเพื่อนส่องทาง ยามเหงาอ้างว้างเอาเสียงนางสนีเป็นเพื่อน เอาใบตองเป็นที่นอนห้องกายเปื้อน เอานกกาเป็นเพื่อน เหมือนเฮาบ่มีความหมาย ต้องอดสู้ทน เมื่อเป็นคนซื่อสา เกินไป นอนดินแม้นกินยอดไม้ จำใจเฮาจนทนหิวบ่ได้ วอนผู้ใจบุญช่วยเกื้อกูลคนจนยากให้ ขอเพียงมีผ้าห่มกาย แบ่งปันให้ สาวเผ่าตองเหลืองขอเพียงมีผ้าห่มกาย แบ่งปันให้ สาวเผ่าตองเหลือง นี่ท่านผู้ชม นอนดินแม่นกินยอดไม้เนาะ ดังที่บทเพลงของอาจารย์แม่ไพวันเมฆอรุณเนาะ บ่ได้แต่งให้บ่าวผู้นำนี่ พี่น้องเอ้ย เหมือนเฮาบ่มีความหมายแน่ เอาไปต้องเป็นที่นอนห้องกายเปื้อน ถ้าเป็นคนเฮาน่ะสินอนได้บ่นี่พี่น้องหลังสิบ่เจ็บหมดบ่นั่นนี่นะเนาะ จังซี่แหละแม่ มานะไปกินข้าวพุ่นเด้อแม่เด้อกินข้าวอยู่พุ่นเด้อตับๆเด้อตับพุ่นอืม โดย จังซี่แหละท่านผู้ชมเอ้ยชีวิตคนเฮาเนาะ คุณค่าของมนุษย์เฮา บ่ได้ต่างบ่ได้คือกันเลย ต้นทุนชีวิตบ่ได้คือกันแต่คุณค่า อ่า ของการเป็นคนเฮาเท่าเทียมกันพี่น้องเอ้ยอุ้ยม้อยมาแล้วลูก ฮิฮิ สาวเต่า ไปใส่กันนำพอดีนำพอดีขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะนะฮู้นหมู่บ้านอยู่เบื้องนั้นพุ่น สิว่าท่านผู้ชมเอ้ย ก็เป็นห่วงชีวิตเนาะ บ่าวบุญนำจะพยายามดึงออกให้ได้ อืม ไปลูกมาเด้อแม่เฒ่าแพทย์เด้อ มารับไปกินข้าวอยู่พุ่นเด้อ ไป ไปลูกย่างไปเลยย่างไปก่อนดิพ่อ อุ้ยย่างเยิดเยิดคือเมลี่อยู่เด้พี่น้องเอ้ย กระแดะขนาดท่าย่างพุ่นนี่ ไปค่อยย่างเด้อลูก เก่งขนาดใด น้องเต่าข่อยนี่ ย่างไปเลยลูกย่างไปข้ามได้บ่ ได้บ่ลูกให้พ่อเจี๊ยบ่ ให้พ่อเจี๊ยหรือว่าสิย่างข้าม อุ้ย <laughs> เอาเนาะท่านผู้ชมเนาะบ่าวบุญนำมาฮอดนี้คลิปนี้ก็ จะจะจบกันเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย เศร้าไล่ชีวิต เกิดอยู่กลางดงพงไผ่จังซี่แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่าวบุญนำบ่มาฮอดมาถึง ก็บ่ฮู้ว่าจะพากันไปม่วนไปลีอยู่ไส กว่าจะมาฮอดจุดนี้ได้มันบ่แม่นธรรมดาพี่น้อง ใช้ความอดทนพยายาม ใช้ความ กระตือรือร้นการค้นคว้า ใช้ความดี ทำอิฐนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้มันจะเว้าม่วนเว้านัวหัวม่วนแบบนี้ จนเขาเจ้าหัวความดีทุกอย่างคือตะกี้นางติ๊กนะบ่ได้ล่มนะ มาเดี๋ยวนี้นะโอ้ยถามหาจนบ่มีอันตอบ สติ๊กนะ โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ บ่าวบุญนำขอจบกันส่ำนี้เนาะ สบายดี